สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาดูกันนะว่าครึ่งเดือนหลังทำบุญอะไรนะให้เน้นเฮงก่อนจะไปรู้สูตรนี้ฝากกดติดตามผมในส่วนของช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะใครทำครบขอให้จบที่ความเฮงกันวันนี้เรามาดูกันนะว่าสูตรทำบุญให้เน้นเฮงประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่แต่ละปีควรทำอะไรกันบ้างนะอ่ะเรามาดูกันนะชุดแรกเลยสำหรับคนที่เกิดปีฉลูมะโรงมะแมแล้วก็จอถ้าอยากเน้นเฮงเดือนนี้ให้เน้นทำพวกอาหารแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นอาหารสดก็ได้แต่แนะนำคืออาหารแห้งให้กับวัดกันดารยิ่งดีเพราะฉะนั้นคุณจะทำบุญออนไลน์ก็ได้หรือจะไปถึงสถานที่จริงก็ดีสามารถเน้นทำบุญกับพวกอาหารได้เลยต่อมาชุดที่สองนะคือในส่วนของปีขาลและปีเถาะเน้นทำบุญเกี่ยวกับพวกธูปหรือพวกหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะต่างๆได้ทั้งหมดเลยต่อมาในส่วนของคนที่เกิดปีมะเส็งและก็ปีมะเมียให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างหลอดไฟก็ได้หรือการถวายเทียนก็ดีสามารถร่วมทำบุญได้ทั้งหมดเลยชุดต่อมาคนที่เกิดปีวอกและปีระกาในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนถ้าอยากเน้นเฮงนะเน้นเกี่ยวกับการทำบุญเกี่ยวกับน้ำอาจจะเป็นการชำระค่าน้ำประปาให้กับทางวัดก็ได้หรือเป็นการร่วมสร้างห้องน้ำก็ดีนะสามารถร่วมทำได้หมดทั้งออนไลน์หรือการไปถึงสถานที่จริงใครไม่มีกำลังทรัพย์อาจจะไปช่วยลงแรงในส่วนของการทำความสะอาดห้องน้ำหรือไปร่วมกันสร้างห้องน้ำก็ได้ลงแรงก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงเงินอย่างเดียวสุดท้ายคนที่เกิดปีกุลและปีชวดถ้าอยากเน้นเฮงเน้นเกี่ยวกับธรรมชาติการปลูกต้นไม้ก็ได้ลงแรงแบบนี้ยิ่งดีหรือการถวายต้นไม้หรือเป็นการถวายธูปก็ได้นะถ้าแบบไม่มีสถานที่ที่จะไปก็เรียกว่าไปถวายต้นไม้ไปช่วยร่วมปลูกต้นไม้อาจจะไม่จำเป็นต้องที่วัดก็ได้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ก็ได้ไปปลูกป่าชายเลนอะไรพวกนี้ทำเพื่อประเทศมีโครงการในการปลูกป่าปลูกต้นไม้เนี่ยสามารถไปร่วมหรือร่วมสมทบทุนร่วมบริจาคก็ได้งั้นวันนี้ฝากไว้กับครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนในแต่ละปีเกิดถ้าอยากเน้นเฮงทำบุญตามสูตรนี้และหลังจากนี้ขอให้ทุกคนเฮงแบบไม่ทันตั้งตัวสวัสดีครับ